พืชไม่มีจมูก แล้วลมเข้าทางไหนวะ มึงเคยสงสัยปะ พืชไม่ไม่มีจมูก ไม่มีปอด แล้วมันเอาอากาศที่ไหนเข้าไปวะ หรือมันแอบมีรูจมูกซ่อนอยู่ใต้ดิน คำตอบคือ ไม่มีสัตว์ แต่มันหายใจได้ และแม่งหายใจเก่งกว่ามึงด้วย ความลับแม่งอยู่ที่ผิวของใบไม้ ถ้ามึงเอากล้องจุลทรรศน์ส่องดู มึงจะเจอรูเล็กๆนับล้านรูที่เรียกว่าสโตมาตาหรือปากใบ ใช่ครับ มันมีปากเป็นล้านล้านปากอยู่ตามตัว ไอ้รูพวกนี้แหละทำหน้าที่เหมือนยามเฝ้าประตู คอยเปิดรับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป แล้วคายออกซิเจนออกมาให้พวกมึงหายใจทิ้งหายใจขว้างกันอยู่นี่ไง แต่ชีวิตพืชแม่งไม่ง่ายนะเว้ย กลางวันมันต้องทำงานอย่างทาสในกระบวนการที่เรียกว่าสังเคราะห์แสง เปรียบง่ายๆคือ มันเอาแสงอาทิตย์มาเผาผลาญกับน้ำและก๊าซคาร์บอน เพื่อปรุงเป็นน้ำตาลแดกเอง มึงฟังไม่ผิด มันทำอาหารแดกเองได้ ไม่ต้องรอไรเดอร์มาส่งเหมือนพวกมึง และของแถมที่ได้จากการทำอาหารคือออกซิเจน ที่มันโยนทิ้งออกมาทางปากใบ เหมือนขยะ แต่เป็นขยะที่ทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งโลกแม่งรอดตาย อ้าว แล้วกลางคืนไม่มีแสงเหรอพืชแม่งตายเหรอ เปล่า พอตกดึกไม่มีแสงมาปรุงอาหาร มันก็เปลี่ยนโหมดมาหายใจแบบพวกมึงเด๊ะๆคือสูดออกซิเจนเข้าไป แล้วคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา เพื่อเอาน้ำตาลที่ทำไว้เมื่อตอนกลางวัน มาเผาเป็นพลังงานหล่อเลี้ยงชีวิต พูดง่ายๆคือกลางวันเป็นพ่อครัว กลางคืนเป็นนักบริโภค ชีวิตแม่งวนลูปอยู่อย่างเงี้ย ดังนั้นมึงเลิกคิดว่าพืชแม่งแค่ของประดับฉากได้แล้ว เพราะถ้าไม่มีไอ้ปากรูเข็มล้านล้านรูนี้ทำงานตลอดเวลา โลกนี้ก็จะไม่มีออกซิเจน และพวกมึงก็จะลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงกันหมด สรุปสั้นๆ พืชไม่ได้แค่หายใจ แต่มันคือเครื่องจักรผลิตอากาศที่พวกมึงติดหนี้บุญคุณมันอยู่ รู้แล้วก็อย่ามือบอนไปเด็ดใบมันเล่นล่ะ ไอสัตว์